ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า คลิปนี้กำลังมีแมวจ้องมองคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ วันนี้เรามาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงเวลาที่เขาได้มองหน้าคุณนะคะ อาจจะเป็นการมองจากการพบเจอตัวจริง หรือว่ามองจากรูปภาพที่เขาเก็บสะสมไว้ก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง ดูเหมือนสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะ ตามเหตุตามผลอันสมควร แต่ต้องคุยกันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรือแบบแก่ๆอะค่ะ ดูอาจจะแบบนิ่งเงียบบ้าง ดูเฉยบ้าง ตอบตามความจำเป็นหรือว่าสาระสำคัญ แต่ว่าในเรื่องของ ความเป็นมิตร ความเป็นเพื่อน หรือว่าความสนุกสนานเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าแบบ เอ้ย อาจจะยังไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมันเคยดีกว่านี้ หรือเคยคลึกครื้นกว่านี้ ตอนนี้อาจจะค่อนข้างที่จะเป็นจริงเป็นจัง อาจจะด้วยว่าภาระของเรื่องของการงานที่มันหนักหน่วงก็ได้ ทำให้ต่างคนต่างแบกภาระหรือว่าเหนื่อยอ่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้หาเวลามาพบปะมาพูดคุยหรือว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะอามาดูกันซิว่า เวลาที่คุณมองหน้าเขา มองรูปเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขา เออ <laughs> ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ใช่เหรอวะ คนนี้เหรอวะ ใช่เหรอที่เราจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ตกหลุมรัก in love หรือว่ามาทำให้เรา เราหลงไหลได้ปลื้มแบบ เฮ้ย รักคนนี้เหรอ จริงดิ <laughs> โชคชะตากลั่นแกล้งอะไรฉัน เพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหมือนกับที่คุณคิดนะคะ แต่เหมือนกับโชคชะตานำพาจริงๆ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่ว่าจะห่างกันไปสักแค่ไหนก็หมุนวนเวียนกลับมาเจอกันเหมือนแบบ เอ่อ เจอ พรหมลิขิตหรือกรรมลิขิตอะไรสักอย่าง บางครั้งดูไปก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียว่าอะไรกันเนี่ย ทำไมฉันถึงจะต้องรู้สึกกับคนแบบนี้ มันไม่ใช่ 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 <laughs> เรียกว่าเขาทำให้คุณมีหลากหลายอารมณ์นะคะ บางทีก็อารมณ์ร่วม เอ่อ อยากจะร่วมจุดๆๆ หรือบางทีก็อยากจะอารมณ์ขึ้น อารมณ์เสีย อยากจะ ตุ๊บตับก็มีนะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้ เมื่อเขา อ่ะ เมื่อเขาดีกว่า เมื่อเขาเห็นหน้าคุณหรือเห็นรูปคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เฮ้ย เขารู้สึก อุ่นใจ เขารู้สึกมีความสุข เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านน่ะ ได้เจอคนที่เขาไว้วางใจเป็นที่พักพิงอ่ะ เขารู้สึกเหมือนกับอยากจะทำสิ่งต่างๆให้มันดีเพื่อที่จะได้เดินทางมาหากัน ได้มาอยู่ด้วยกัน ได้มาพบมาเจอกัน อ๋อถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ง่ายเลย เขารู้สึกถึงความมุ่งมั่นของตัวคุณ นึกถึงคำพูด นึกถึงความความดื้อ ความซน ความอยู่ไม่สุขของคุณนะคะ เหมือนนึกถึงพลังงานชีวิตที่ดีๆอ่ะ แต่บางทีเขาก็นึกเสียดายถึงเรื่องเก่าๆในอดีตที่มันจบไปแล้ว คุณและเขาอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะ เขารู้สึกเหมือนโชคชะตามันเล่นตลกอะไรทำให้คุณและเขาเนี่ยต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หรือเจอกับเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วแล้วทำให้เขายังลืมไม่ได้และยังคิดถึงอยู่ แต่เขาอยากจะทำให้มันดีหรืออยากทำให้ถูกต้องเหมาะสม อยากจะมีข่าวดีกับตัวคุณนะคะะถือว่าเขานึกถึงคุณในในในส่วนที่ดีเนาะ จึ๊ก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  <laughs> อ่ะงั้นมาดูกันว่า <clears throat> แล้ว แนวโน้มตัวคุณและตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป อุ้ยจริงๆอ่ะดีนะ เหมือนมันจะมีข่าวดี เหมือนจะมีอะไรที่เป็นความมั่นคงมากขึ้น เป็นความสำเร็จมากขึ้น หรืออะไรที่จริงจังมากขึ้น มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสในการพัฒนา หรือทำอะไรให้ดีขึ้นอยู่ที่ว่าต่างคนเนี่ยต่างจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาของตัวเองก่อนนะ เมื่อจบปัญหาต่างๆที่มันแย่แล้วอ่ะ มันจะมาพัฒนาแล้วก็พุ่งเป้าแล้วก็เล็งไปแบบว่าเหมือนลูกธนูที่ถูก พุ่งออกไปปล่อยออกไปแล้วอะค่ะ มันจะพัฒนาอย่างรวดเร็วก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมากจริงๆ จนคุณอาจจะตั้งรับไม่ทันเลยก็ได้นะ แล้วสิ่งดีๆ หรือการติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยการพึ่งพาอาศัยการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีมากแล้วก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ขอไพ่หนึ่งใบอวยพรให้คุณนะคะ นี่ไงคุณและเขาเนี่ยอาจจะลักษณะแบบเหมือนเป็นคนที่ไว้วางใจเป็นคู่คิดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ ก็จะอยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะ จะอยู่เคียงข้างเป็นคนที่สนับสนุน support กันหวังดีต่อกันตลอดไปนะคะ ก็ขอให้ได้พบความรักที่ดี คู่รักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ออมสินครับ <laughs> แมวง่วงนอนนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากดูไพ่ส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่า ไลน์ แอท aohtella ตามชื่อช่องได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใครอยากได้หัวข้ออะไรก็ทักมานะ หรือใครอยากจะดูคลิปเจ้าเด็กๆ เจ้าออมสินก็ไปดูได้ที่ ช่อง <laughs> Days with Cat นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ